SawasdeeThailand สนับสนุนโดย อนุสารอสท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาอีกหนึ่งช่วงครับอยู่กับผมทีซีแมนแล้วก็พี่ออสนะฮะนักเขียนและช่างภาพจากอนุสารณ์นสทครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อละกันแต่ก่อนคุยกันย้ำ SMS หน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม 422 1400 ส่งมาคุณจะพาคนที่แบบว่ารู้ใจคุณนั้นนะฮะหรือว่าคุณรักนั้นนะครับไปเที่ยวที่ไหนในช่วงหน้าฝนที่ไหนดีพี่ออส
ต้องเก็บไว้ในใจครับ
โอ้โห แชร์หน่อยสิแชร์หน่อย
<laughs> เดี๋ยวคนรู้หมด
มี 2อย่างให้ผมให้พี่เลือกนะพี่จะแชร์ตรงนี้หรือพี่จะส่ง
เดี๋ยวคนตามไป
SMS 4221400
เดี๋ยวให้ทางบ้านส่งแล้วกัน
คิดไว้ในใจเดี๋ยวมีคนตามไปอุ๊บอิ๊บป่ะ รางวัลของเราครับผู้ชมครับเป็นนี่เลยกระเป๋าใส่พาสปอร์ตนะครับซึ่งเราเนี่ยนะฮะได้นำเข้ามานะครับ Limited Edition ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่แล้วนะฉะนั้นการเดินทางอยู่กับพาสปอร์ตนะครับเวลาคุณจะไปไหนก็แล้วแต่ครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นนะฮะอย่าคิดว่ารายการของเราเนี่ยเอาอะไรออกมานี่ไม่ใช่เรามีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันผูกซึ่งกันและกันนี่คุณผู้ชม 4221400 จัดมาแล้วกันครับมาคุยกับพี่ออสต่อดีกว่าจริงๆแล้วคำถามที่เกิดขึ้นในหัวผม ผมว่าผมแยกไม่ออก คือรู้แหละพี่ออสหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเห็นอะไรที่เป็นเก่าๆนะฮะเป็นวัดเป็นปราสาทเป็นอะไรเก่าๆอย่างเงี้ยอ้าวโอเคโบราณสถานแต่มีบางที่ไหมที่เราไม่ดูว่าเห็นเก่าแต่เรียกว่าโบราณสถานเหมือนกันอันไหนที่เราใช้เรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรที่เกี่ยวกับโบราณสถานนี่แหละเรียกว่าโบราณสถานได้แล้ว
ก็จริงๆมันจะมี2ลักษณะนะครับลักษณะแรกคือว่าตัวความคุณค่าในตัวของมันเอง
อืม
ถ้าโบราณสถานแห่งนั้นมีลักษณะเด่นเฉพาะตัว
ครับ ครับ
หรือมีคุณค่าในด้านใดด้านหนึ่งมีความสวยงามประทับใจหรือเป็นสิ่งสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ในตัวเองนั่นก็คือลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าโบราณสถานแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
บางที โบราณสถานแห่งนั้นอาจจะไม่ได้มีหน้าตาแปลกประหลาดอะไรเลยแต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญ
ครับ อืม อืม
ในประวัติศาสตร์หรือว่าบุคคลสำคัญ
อืม อ๋อ
นะครับอันนี้ก็จะถือว่า
อย่างเช่นได้ไหมอย่างเช่นได้ไหมอาทิเช่นขึ้นมาสมมติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นวัดหรือเป็นอะไรก็ได้
ก็ ใช่ครับก็อาจจะสมมุติว่าเป็นบ้านธรรมดาหลังหนึ่ง
เออเออ
แต่เรามองดูอาจจะธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญขึ้นที่นั่นน่ะ
ครับ
บ้านหลังนั้นก็จะเป็น แหล่งประวัติศาสตร์
มีพระมหากษัตริย์เสด็จผ่านมาแล้วแวะมาพัก
อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ถือเป็น
อันนั้นก็ถือว่าแหล่งประวัติศาสตร์เหมือนกัน
แหล่ง ใช่ครับเพราะเป็นหลักฐานยืนยันว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่นี่จริงๆ
สมมุติว่าหินเนี่ยอย่างที่ ที่ไหนดีเกาะเต่าหรือที่ไหนดีสักอย่างหนึ่งที่มีพระองค์ท่านอย่างเช่นมีพระมหากษัตริย์
มีพระ เสด็จไป
เสด็จไปแล้วไปจารึกไว้บนหินแบบนั้น
มีพระปรมาภิไธยอันนั้นก็ถือเป็นประวัติ
ใช่ โบราณสถาน
ครับผม
อ๋อมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอันนี้แหละชัดเจนคุณผู้ชม
มันคือประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ครับเขาเรียกถ้าทางวิชาการเขาเรียกหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ส่วนใหญ่คนคิดว่าปราสาทเก่าวัดเก่า นะครับอะไรเก่าๆอย่างเงี้ยคือโบราณสถานจริงๆแล้วอะไรที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโอเคนั่นคือโบราณสถานเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นประจักษ์พยาน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ทำไมพี่ออนมาชอบอะไรแบบเนี้ยประวัติศาสตร์โบราณสถานซึ่งผมว่าจริงๆหลายๆคนคิดว่ามันน่าเบื่อมาก
โอ้แต่จริงๆคือมันเป็นการ อย่างที่เรียกว่าเที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยแหละครับก็คือว่าเที่ยวหัวใจใหม่คือการเรียนรู้เข้าถึงคุณค่านี่อะไรครับที่ลงเรื่องสุโขทัยเนี่ยนะครับ
เล่มนี้เลยนี่ อ่าฮะ
มันคือการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่ใช่อยู่ดีๆเรารู้ได้เองนะครับเราต้อง
อ่า
ไปศึกษา
เออ
ไปหาข้อมูลไปอะไรเนี่ยครับการเดินทางไปเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ใช่แค่ไปให้ถึงแล้วไปดูไปแล้วก็ไปช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ย
อ๋อต้องไปศึกษา
อันนี้คือเราต้องไปรู้ว่าอันนี้คุณค่าของสิ่งนี้คืออะไร
ครับนี่คืออย่างเช่นที่หัวใจใหม่ไปกับกรมศิลปากรนี่คือเป็นอีกหนึ่งสารคดีคือหนึ่งคอลัมน์นะครับที่อยู่ในอนุสารณ์อสทซึ่งเป็นผลงานของพี่ออส
ครับ
ทั้งภาพถ่ายรวมถึง บทความที่อยู่ในนี้ด้วยทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
ทำไมถึงเลือกไปสุโขทัยแล้วทำไมหัวใจใหม่การที่หัวใจใหม่ถึงเป็นที่จังหวัดสุโขทัย
เพราะสุโขทัยเป็น ถ้าพูดถึงความสำคัญนะครับเป็นแหล่งโบราณคดีที่เป็น
เออ
ถือว่าเป็นราชธานีแห่งแรกของประเทศไทย
จริงเหรอ
ใช่ครับของสยามประเทศถ้าที่เรียกให้ถูก
มหานครของสยามประเทศ
ใช่เป็นแห่งแรก
เป็นเมืองกรุงเก่า
เป็นแห่ง คือ มีความเริ่มต้นความเป็นคนไทยที่เนี่ย
โอ้โหใช้คำนี้นักเขียนจริงๆเริ่มต้น การเป็นคนไทย
ใช่ครับ
ที่นี่ ที่นั่นถ้าเกิดคนที่ไปนักท่องเที่ยวที่ไปในความรู้สึกพี่ออสว่าถ้าเกิดโอเคเราไปเที่ยวที่สุโขทัยตามที่เขียนมาในอนุสารณ์อสทเล่มล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือแบบเราจะรู้สึกสัมผัสอะไรบ้าง
ก็ถ้าพูดถึง ที่เป็นสุดยอดของสุโขทัยนะครับก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
ประทับใจไหม
ประทับใจมากครับเพราะว่าในความเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเนี่ยถ้าพูดถึงในเมืองไทยเนี่ยอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดของอุทยานประวัติศาสตร์แล้ว
อาจารย์ครับผมมีคำถามครับอาจารย์ออสนะผมต้องเรียกอาจารย์เพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่รู้เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของโบราณสถานอาจารย์ออสครับเรียกอาจารย์ออสอาจารย์ออสครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สถานที่โบราณสถานที่อาจารย์ออสประทับใจที่สุดเลยป่ะ
ใช่ครับเป็นที่ที่ประทับใจที่สุด
เดี๋ยวเราจะมีอีก part หนึ่งนะ part ที่รู้สึกว่า ที่สุดในชีวิตเดี๋ยวเราค่อยถามกันเบรกหน้าแต่เอาประทับใจก่อน
ครับ
นะครับ ที่นี่คืออะไรศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยคือจุดเริ่มต้นของเมืองสุโขทัยที่เราคือ
เอานิยามได้ไหมฮะคือจริงๆเป็นเมืองเป็นปราสาทเป็นกรุง
เรียกว่าราช
หรือเป็นอะไรยังไงตรงนี้
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นไทยนะครับ
อืม
แล้วก็เมืองศรีสัชนาลัยเนี่ย
อืม
ก็จะมีแหล่งโบราณคดีที่แบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
ถ้าดูจริงๆแล้วก็คือว่า วัดวาอาราม
อืม
อยู่ร่วมกันกับความเป็นธรรมชาติคือต้นไม้เขียวชอุ่ม
ครับ อืมอืม
ร่มรื่น
อืม
ภายในบริเวณเดียวกันซึ่ง
อืม
ไม่สามารถหาได้ที่อื่นแล้ว อันนี้คือเราสามารถไปเดินอยู่ในสุโขทัยแล้วเหมือนเดินอยู่ในอดีตเลย
อ๋อ เออเออ จริงเหรอ
ใช่ครับ
ก็นี่คืออีกหนึ่งส่วนนะครับในเมืองของศรีสัชนาลัยต้องเรียกเมืองศรีสัชนาลัย
ใช่ครับ อันนี้ สุโขทัยที่วัดศรีชุมครับ
อ๋อนี่วัดศรีชุม
ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดสำคัญ
นะฮะนี่วัดศรีชุมนะฮะ
ครับ
มีภาพของเมืองศรีสัชนาลัยไหมฮะ
นี่ครับอันนี้เป็นหลุมขุดค้นในเมืองศรีสัชนาลัย
นี่คือหลุมอะไรฮะพี่ออด
อันนี้เขาเป็นหลุมขุดค้นทางโบราณคดีครับคือเรานักโบราณคดีเขาจะขุดชั้นดินลงไปแล้วแบ่งเป็นส่วนๆว่าเวลาเราค้นพบโบราณวัตถุ
อืมอืมอืม
อะไรเนี่ยก็จะเป็นชั้นๆขึ้นมา
ครับ ครับครับผมก็คือว่า ตอนนี้มีบางส่วนถูกฝังอยู่ในดิน
ครับ
ถูกไหมฮะพี่ออดตอนนี้กำลังขุดขึ้นมาอยู่ใช่ไหม
เขาขุดขึ้นมาแล้วครับเขาก็จะแบ่งเป็นส่วนๆว่าอันนี้ขุดเจอที่อายุประมาณเท่านี้ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆอย่างที่เห็น
อายุประมาณเท่าไหร่
โอ้อายุ800กว่าปีแล้ว
800 กว่าปี
ครับผมที่เนี่ย
การเริ่มต้นของวัฒนธรรมไทย
ใช่ครับ
ประวัติศาสตร์ของเมืองไทย
ใช่
อยู่ในเมืองศรีสัชนาลัยนี่คืออะไรครับพี่ออสครับ
อันนี้คือหนึ่งใน วัดสำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรซึ่งเป็นเมืองลูกหลวงของสุโขทัย
ขยับไปอีกหน่อย
คือมัน
เมืองลูกหลวง
อยู่ในเขตอาณาจักรสุโขทัย
อยู่อีกหน่อยหนึ่งขยับออกไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับก็คือเหมือนเมืองรอง
ใช่ไหมฮะ หัวเมืองไหมหัวเมือง
ไม่ถึงกับขนาดเป็นหัวเมืองแต่ว่าเป็นเมืองรองลงไปสำหรับแบบว่าให้
เมืองรอง เออ
เหมือนว่าวังหน้าไปประทับ
เออเออ อ๋อหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเขตปริมณฑล
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นของเมืองนะฮะศรีสัชนาลัย
อันนี้ครับสุโขทัย
นะครับ โอ้โห เห็นแล้วพระเจ้าขนลุกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ภาพถ่ายนี่ฝีมือพี่ออสนะฮะ
ใช่ครับ
คือทำไมเลือกภาพนี้แบบถ่ายในมุมเฟรมอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยพี่
เพราะว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่แสดงเอกลักษณ์ของสุโขทัย
ยังไง
คือเจดีย์ทรงดอกบัวตูม
ดอกบัวตูม
ด้านบนนะครับจะเห็นว่าบนยอดจะมีลักษณะเหมือนดอกบัวเป็นกลมๆแล้วมียอดแหลม
800 ปีไหม800 ปี
ก็เกือบก็ 800 ปีน่าจะ
เกือบเกือบ โอ้โหนานมากนะฮะแล้วคือในเอกลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมอันนี้จะเป็น
คือได้ อันตัวนี้อะไรฮะ
ซุ้มประตูที่ศรีสัชนาลัยครับอันนี้จะเป็นซุ้มประตูอยู่หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองเฉลียง ซึ่งเป็น ลายปูนปั้นสวยงามมาก
โอ้โหสวยจริงฮะ
ครับผม
สวยงามจริงเราเป็นคนไทยนะเราไม่เคยรู้ไม่เคยไปเหยียบเลยนะกับแหล่งจุดกำเนิดเริ่มต้นของคำว่าไทยของเราเนี่ยนะ
ครับผม
ที่นี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นเตาสำหรับเผาเครื่องสังคโลกครับ
โห
อันเนี้ยเครื่องสังคโลกนี่คืออีกเอกลักษณ์หนึ่งสำคัญเลยของสุโขทัยใช่
ของสุโขทัยใช่ เราได้ยินมาตลอดว่าถ้าเกิดสังคโลกต้องสุโขทัย
ใช่
ดังที่สุดเก่าแก่สุดอยู่สุโขทัย
ใช่ครับอันนี้โกไประดับโลกแม้แต่ของที่ญี่ปุ่นเขาก็ต้องของที่ใช้ในพิธีชงชา
แต่คนไทย อืม เออ
ที่แบบว่ามีคุณค่าที่สุดคือ
ครับ
ถ้วยจากสุโขทัยสังคโลกเนี่ยครับ
มัทฉะสักอย่างนะฮะที่แบบเป็นการชงชา
ใช่ครับเวลาพิธีชงชา
ของเขานะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาจากสุโขทัย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เราล่ะคนไทยทั้งหลายเคยไปเหยียบไหมเมืองศรีสัชนาลัย
ใช่ครับ
จุดกำเนิดเริ่มต้นของวัฒนธรรมประเพณีความเป็นไทยที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่เคยหาอ่านก่อนไหมอ่านก่อนนะครับอ่านก่อนอนุสารณ์อสทนะฮะเที่ยวหัวใจใหม่ครับคุณผู้ชมครับคอลัมน์นั้นก็มีนะครับคุณผู้ชมไปกับกรมศิลปากรด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะอันนั้นคือเมืองศรีสัชนาลัยที่แบบเป็นเมืองแล้วก็เป็นเมืองเก่าโบราณสถานจุดกำเนิดเริ่มต้นเป็นกรุงเก่าเขาเรียกว่ากรุงแรกของประเทศไทยสยามประเทศ
เจ้าถิ่นเลยครับเจ้าถิ่น ครับผม
ใช่ไหมต้องเรียกว่าสยามประเทศเพราะณตอนนั้นคือเราจะไม่ใช้คำว่าประเทศไทย
ใช่ครับสยามประเทศ ใช่ครับ
เราเรียกว่าสยามประเทศนี่แหละ คนที่มีความรู้เรื่องของโบราณสถานคนที่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เวลาเราคุยด้วยปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราจะได้อะไรค่อนข้างเยอะมากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยเองเนี่ยนะครับซึ่งเขาเดินทางมาหลายที่มากช่วงหน้าดีกว่า ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมผมพูดหนึ่งคำเลยว่าเขาเดินทางณตอนนี้ผมเรียกได้ว่าเกือบรอบประเทศไทยไหม
รอบแล้วครับ หลายรอบแล้ว
อ่ะ คุณฟังคำนี้นะพี่ออสเดินทางหลายรอบแล้วประเทศไทย
<laughs> ใช่ครับ
ผมถามหน่อยดีกว่าโบราณสถานหรือแหล่งประวัติศาสตร์หรือว่าประจักษ์พยานอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าโบราณสถานในประเทศไทยพี่ออสไปมาถือว่าเยอะมากกว่าคนอื่นในประเทศไทยไหม
น่าจะครับ
น่าจะ เยอะมากแหละ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมช่วงหน้า เดี๋ยวเรามาคุยกันผู้ชายหนึ่งคนที่เดินทางรอบประเทศไทย ไปเที่ยวโบราณสถาน ไปดูประวัติศาสตร์ไปศึกษา และที่ไหนที่ผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาชอบที่สุดรักที่สุดเพราะอะไร ช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับสักครู่
SawasdeeThailand สนับสนุนโดย อนุสาร อสท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย